Harmony Easy XVG Tower Light แบบแสงต่อเนื่อง Tower Light สัญญาณไฟเตือนแบบชั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ใช้แสดงสถานะการทำงานของเครื่องจักร ด้วยเทคโนโลยีเลนส์ใสทำให้มองเห็นชัดเจน 360 องศา เพื่อให้แยกแยะได้ว่าไฟติดหรือไฟดับ มาพร้อมกับหลอด LED คุณภาพดี ใช้งานทนทาน ไฟสว่างชัดเจน พร้อมทั้งรองรับแหล่งจ่ายไฟทั้งแบบ 24 โวลต์กระแสสลับและ 24 โวลต์ไฟตรง มาพร้อมเสียงสัญญาณเตือนค่าดังถึง 90 เดซิเบล ด้วยขนาดมาตรฐาน 60 มิลลิเมตร สามารถเลือกได้ 2 3 หรือ 4 ชั้น ตามความต้องการ ติดตั้งง่าย มีให้เลือกใช้ถึง 5 แบบด้วยกัน รวมทั้งมีรุ่นขาพับได้ เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเคลื่อนย้ายเครื่องจักร
ชไนเดอร์อีซี่
มั่นใจได้ แข็งแรง ทนทาน รองรับการใช้งานตั้งแต่อุณหภูมิ -35 ถึง 70 องศา ด้วยมาตรฐานรองรับระดับนานาชาติ